ท่านผู้ชมครับ แปดกุมภาพันธ์ วันที่ส้มจะครองเมืองหรือไม่ ทั่วประเทศไทยผมยังไม่ทราบ แต่กรุงเทพมหานครสุ่มเสี่ยงมาก ที่จะส้มทั้งสามสิบสามเขตเลือกตั้ง แต่มันมีตัวเลขที่คู่คี่สูสีอยู่ที่สู้ได้ และต้องเชิญชวนคนกรุงเทพกลับมาตั้งหลักตั้งสติ ขณะนี้กฎหมายเนี่ยไม่ให้เผยแพร่ผลสำรวจ ผมจึงเอาผลสำรวจมาอ้างอิงให้ท่านเชื่อผมชัดๆไม่ได้เดี๋ยวผิดกฎหมาย แต่ผมนั่งดูมันได้และบอกมันได้ว่า มันมีหลายเขตครับ ที่คนกรุงเทพล้มส้มได้ ถ้าท่านเลือกส้มท่านเลือกไปเลยแล้วเลิกฟังคลิปนี้ แต่ท่านไม่เลือกส้มและไม่ต้องการให้ส้มมีอำนาจท่านอยู่ต่อฟังและกดแชร์ ผมจะยกตัวอย่างเขตวัฒนาคลองเตย เขตการเลือกตั้งที่สี่ กรุงเทพมหานคร พรรคส้มตั้งเป็นบรรทัดฐานอยู่อย่างนี้ พรรคที่ไม่เอาส้มหรือตรงข้ามส้มในหมู่ผู้เลือก คะแนนตัดกันชิบหายวายป่วง ในกระบวนการที่ตัดกันชิบหายวายป่วงนั้นคนที่ยังยืนแข็งแรงที่จะประชันกับพรรคส้มได้ในเขตสี่คลองเตยวัฒนาชื่อว่าพงศกรขวัญเมือง จากพรรคประชาธิปัตย์ คะแนนเขาห่างกันไม่มาก แต่เขาชนะและล้มส้มได้เลยทันที ถ้าคนกรุงเทพยอมทิ้งคนอื่นทั้งหมดแล้วเทคะแนนกลับมาที่พงศกรขวัญเมือง เติมคะแนนให้ นั่นจะเป็นเขตแรกในกรุงเทพมหานครที่ไม่ใช่สีส้ม ท่านอาจจะรักภูมิใจไทย ท่านอาจจะเอ็นดูเขตรัฐเหล่าธรรมทัศน์ แต่เขตรัฐมีคะแนนอยู่เท่านี้ไอ้ส้มอยู่เท่านี้ อย่างนี้นะฮะ พงศกรมีคะแนนอยู่อย่างนี้ เอาของเขตรัฐภูมิใจไทยมาต่อให้พงศกรประชาธิปัตย์ชนะส้มเลย จะเอายังไง นี่คือสิ่งที่ต้องถามคนกรุงเทพ เขตวัฒนาคลองเตยคุณจะเอายังไง คุณจะตัดคะแนนกันเองแล้วแพ้กันหมดแล้วสถาปนาวัฒนาคลองเตยเป็นสีส้ม หรือคุณจะตัดใจ เอาคะแนนของคนหนึ่งมาต่อยอดให้อีกคนหนึ่งแล้วล้มพรรคส้มซะในเขตนั้น ถ้าคุณจะล้มคุณเทคะแนนทั้งหมดให้แก่พงศกรขวัญเมืองจากประชาธิปัตย์ อีกเขตหนึ่ง บางกะปิ พรรคส้มยังชนะอยู่ คนที่จะล้มส้มได้ขอคะแนนอีกท่อนหนึ่ง ชื่อว่าโอธิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์ จากพรรคภูมิใจไทย เป็นพื้นที่เดียวในกรุงเทพที่ตัวเลขบ่งชี้ว่าภูมิใจไทยจะชนะได้ เขตนี้คุณก็ลืมประชาธิปัตย์ไปเถอะ คุณเอาคะแนนที่ตั้งใจจะเลือกผู้สมัครของประชาธิปัตย์มาเทให้แก่โอธิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์เพื่อให้บางกะปิไม่เป็นสีส้มจบ เป็นเขตที่สองของกรุงเทพ ที่จะเป็นสีอื่นซึ่งไม่ใช่สีส้ม คลองเตยวัฒนาคุณเทให้พงศกรสีฟ้า แล้วมันจะไม่ส้ม เขตบางกะปิคุณเทให้โอธิติพัฒน์สีน้ำเงินแล้วมันจะไม่ส้ม สองเขตนี้ตัวเลขมันชัดเจนมาก ทุกคนมีตัวเลขอยู่ในมือพรรคการเมืองทุกพรรคคุณจะซื่อสัตย์กับประชาชนพอที่จะบอกไหมว่าไม่ต้องเลือกเราหรอกไปเทให้อีกคนหนึ่งเลยเอาอย่างนั้นเลยแล้วมันจะไม่ส้ม คุณก็ไม่พูดหรอก คุณอยากจะชนะทั้งทั้งที่ชนะแล้วจะแพ้กันหมด ผมจะพูด ว่าคลองเตยวัฒนาถ้าคุณไม่เทคะแนนที่มีในมือของฝั่งสลิ่มไปที่พงศกรขวัญเมืองมันจะส้มเหมือนเดิม เขตบางกะปิถ้าคุณไม่เทคะแนนทั้งหมดไปที่โอธิติพัฒน์ภูมิใจไทยมันจะส้มเหมือนเดิม เอาอีกสักเขตไหมล่ะ บางพลัดบางกอกน้อย บางพลัดบางกอกน้อย ผู้สมัครคนเดิมถูกตำรวจจับ พัวพันการฟอกเงินบ่อนการพนันและยาเสพติด แต่คุณรู้ไหม คะแนนเท่าพิภพจากพรรคส้มที่ลงมาแทนอย่างเร่งด่วนกับไอ้คนฟอกเงินนั้น ชนะ ชนะมากไหม ไม่มาก แล้วต้องทำไง ประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยต้องไม่ทะเลาะกันเองในเขตนั้น แต่เราบอกพรรคการเมืองไม่ได้พรรคการเมืองเขามีกฎหมายว่าไม่ให้ฮั้วกัน แล้วทุกคนลงสนามก็ต้องวิ่งเต็มฝีตีนนั่นคือนักกีฬา เราจะมาบอกผู้สมัครคนนี้ถอยให้คนนี้เขาถอยไม่ได้หรอกมันผิดกติกามันผิดสปิริตของการเป็นนักกีฬา เป็นกองเชียร์อย่างเราเป็นผู้ให้คะแนนอย่างเรานี่แหละที่จะเป็นคนตัดสินใจ บางพลัดบางกอกน้อยถ้าคุณไม่ได้อยากได้เท่าพิภพลิ้มจิตรกรเป็นสส คุณต้องเอาคะแนนจากอาร์ตอันทิชชาญคูหารุ่งเรืองภูมิใจไทยมาเทให้โจเจตสฤษดิ์เลิศธนสารจากประชาธิปัตย์จึงจะชนะ คุณอาจจะถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่เทให้อาร์ต คะแนนอาร์ตน้อยมากครับ กระแสอาร์ตมีกระแสภูมิใจไทยมีแต่ตัวเลขที่ปรากฏจริงๆมีน้อยมากครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โจมีอีกสามสิบกว่าครับ ขาดอีก หกเปอร์เซ็นต์ ก็จะชนะ เท่าพิภพ คุณจะเอายังไงก็เรื่องของคุณ คุณจะแบบซื่อสัตย์กับภูมิใจไทยต่อฉันจะสองใบในทุกๆเขตเอาเลย ฉันจะรักประชาธิปัตย์รักพี่มาร์คสองใบในทุกเขตเอาเลย แล้วก็แพ้กันหมดทั้งกรุงเทพเอาเลย ระบายสีส้มให้กรุงเทพมหานครสามสิบสามเขตไปเลยด้วยอีโก้นี้ ถามว่าผมไม่รักอาร์ตเหรอ นั่นมันน้องเรา เป็นสื่อมวลชนมาก่อนเหมือนพวกเรารักชาติศาสตร์กษัตริย์เหมือนเรา แต่ในโลกของความเป็นจริงข้อมูลที่ปรากฏมันยังไม่พอที่จะชนะ น้องก็ทำหน้าที่อื่นก่อนได้ไหม แล้วให้โจมันชนะเท่าพิภพให้ได้ ไม่ได้เหรอ เราจะยึดอีโก้ของเราจนเราแพ้กันหมดอย่างนั้นเหรอ ผมยกตัวอย่างสามเขตให้เห็นชัดเจน เขตอื่นๆก็มีข้อมูลอ่ะ จะเห็นว่าบางเขตถ้าภูมิใจไทยแข็งแรงกว่าและมีโอกาสที่จะชนะเราก็เทให้เขา ส่วนเขตไหนประชาธิปัตย์ที่มันแข็งแรงกว่าเราก็ต้องเท และถ้าเราอยู่กับโลกของความเป็นจริงพื้นที่กทมฐานประชาธิปัตย์มันสูงกว่าภูมิใจไทยอยู่แล้ว ยกเว้นบางเขตที่ตัวคนของภูมิใจไทยเขาเด่นจริงๆ ผมก็บอกทุกคนให้เทให้ผู้สมัครภูมิใจไทยพูดแบบนั้นมาตลอดไม่เคยลำเอียง บางกะปิผมบอกเลยว่าต้องโอธิติพัฒน์คนเดียวเท่านั้นที่จะล้มพรรคส้มได้ ภูมิใจไทย ทนายบอลณัฐนันท์กัลยาสิริภูมิใจไทยในเขตนั้นเท่านั้นที่จะล้มส้มได้คุณไม่ต้องห่วงประชาธิปัตย์เลยเทให้ณัฐนันท์กัลยาสิริไป ถนอมอ่อนเกตพลภูมิใจไทยอย่างเงี้ยไม่ควรเข้าสภา คุณไม่ต้องแคร์ประชาธิปัตย์เลยคุณเทถนอมอ่อนเกตพล แต่เขตที่ฐานประชาธิปัตย์มันแข็งแรงมากและตัวคนมันก็ไม่ได้แย่ อย่างเขตหนึ่งเนี่ยพีรวุฒิพิมพ์สมฤดี ขอคะแนนอีกนิดเดียวล้มส้มเขตหนึ่งทิ้งเลย ไอ้คนที่ตั้งเด็กม สี่เป็นที่ปรึกษานั่นนะ พีรวุฒิจากประชาธิปัตย์ล้มมันได้ขออีกนิดเดียวคุณทิ้งภูมิใจไทยแล้วมาเทให้พีรวุฒิเขตหนึ่งได้ไหม เขตสองดรจำเจษฎาเลิศธนสารต้องการอีกนิดเดียวล้มส้ม ที่มาแทนแก้วตาทิศนาชุนหวันได้ คุณยอมทิ้งภูมิใจไทยแล้วใส่ให้จำล้มส้มไหม เขตสามอภิมุขฉันทวานิช คะแนนทิ้งห่างจากภูมิใจไทยอย่างนี้อย่างนี้ แต่ยังแพ้พรรคส้ม คุณเอาคะแนนภูมิใจไทยคุณเอาคะแนนพลังประชารัฐคุณเอาคะแนนรวมไทยสร้างชาติไปเทให้อภิมุขฉันทวานิชเขตสามบางคอแหลมยานนาวาเพื่อล้มส้มไม่ได้ เขตสี่บอกไปแล้วนะเอิร์ธเป็นคนเดียวที่จะล้มส้มได้ อย่างเงี้ย ยุทธศาสตร์ของคุณคืออะไร ยุทธศาสตร์ที่ไม่ใช่อีโก้ ยุทธศาสตร์ที่ไม่ใช่พวกกูพรรคกูสีกูอะ แต่สีที่มันโทนเดียวกันคนที่มันไม่อยากให้ส้มมีอำนาจเหมือนกัน มันสู้ให้แม่นยำขึ้นไม่ได้ บางกะปิก็ต้องให้ภูมิใจไทยเขาชนะเขาอีกนิดเดียวเขาก็ชนะแล้ว เราก็ไม่อีโก้ว่าต้องประชาธิปัตย์ ณัฐนันท์กัลยาสิริเหนือกว่าสุนันท์มีน มีนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เออ จากประชาธิปัตย์คุณก็ไม่ต้องเอาคะแนนไปใส่คุณสุนันท์คุณก็เอาคะแนนมาใส่ให้ณัฐนันท์ก็แค่นั้นอ่ะ อย่าให้พรรคส้มมันชนะหมดสามสิบสามเขตในกรุงเทพได้ไหมล่ะ นี่คือภารกิจร่วมกันของสลิม ซึ่งแก่จนและโง่ไงที่มันตีตราเราอ่ะ คุณทำได้ไหม นี่คือโจทย์ที่ท้าทายคนกรุงเทพมหานครที่สุด ที่จะยึดมั่นว่ากูต้องสามสิบเจ็ดกูต้องยี่สิบเจ็ดแล้วทะเลาะกัน มึงกอดคอกันตายแน่ มึงได้ระบายแผนที่กรุงเทพมหานครเป็นสีส้มหมดแน่ เอาไง เขตสามสิบสามนี่ที่ไหนอ่ะ ไม่ใช่บางพลัดบางกอกน้อยเหรอ บางกอกใหญ่อีกเขตหนึ่ง ที่ประชาธิปัตย์อีกนิดเดียวล้มส้ม ส้มเนี่ยหมิ่นเหม่มากเลยนะบางกอกใหญ่เนี่ย แต่ถ้าคะแนนกระจายหมดส้มชนะ จบ ง่อนแง่นง่อนแง่นอย่างนี้แล้วนะบางกอกใหญ่อะ เทคะแนนให้ด็อกเตอร์วิศวัตรทองธีรภาพประชาธิปัตย์ไปซะ จบ ปิดตำนานส้มบางกอกใหญ่ ไอ้ที่ยกตัวอย่างมานี่คือเขตที่นิดเดียวชนะเลยนะ ไอ้เขตที่แบบว่าเอ๊ะเทแล้วยังจะชนะหรือไม่ชนะไม่พูด เสียเวลา ให้ทุกคนเลือกตามสบายใจชอบในเขตที่ยังไม่พูด แต่เขตที่พูดขอให้เลือกแบบนี้ แล้วท่านจะล้มส้มได้แล้วท่านจะได้สสที่ดีด้วย ที่พูดชื่อมาเนี่ยดีหมด เขตหนึ่งพีรวุฒิพิมพ์สมฤดีเขตสอง ด็อกเตอร์เจษฎา เลิศธนสารเขตสามอภิมุขฉันทวานิชเขตสี่ พงศกรขวัญเมือง บางกอกบางพลัดบางกอกน้อยเจษริตเลิศธนสารต้องการอีกนิดเดียวล้มส้ม บางกอกใหญ่ด็อกเตอร์วิศวัตรทองธีรภาพประชาธิปัตย์ต้องการอีกนิดเดียวล้มส้มบางกะปิโอทิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์จากภูมิใจไทยต้องการอีกนิดเดียวล้มส้ม ทนายบอลณัฐนันท์กัลยาสิริต้องการอีกเยอะพอสมควร ที่จะข้าม จิรายุห่วงทรัพย์แล้วไปล้มส้ม ไอ้อย่างเงี้ยมันก็ต้องเทให้ถูกคนใช่ไหม ชัดๆที่มีข้อมูล แล้วเชิญชวนกันได้ตามเวลาที่มีก็เท่านี้ก่อน